ครับผมก็ขอ <coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาติดตามดูชมชุดนี้นะที่เป็นชมที่ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้น ที่นำมา เพิ่มบินเอา <laughs> หลังจากที่เพิ่มบินเห็นไหม ชมบางกิ่งผมจะตัดนะตัด เพื่อให้เขาโตทันกัน การเพิ่มบินชมจะทำให้ชมเราสมบูรณ์ได้ไวนะ อย่างต้นนี้จะเป็นไม้ที่ กิ่งเล็กเรียวผอมนะครับผมเราก็ใช้วิธีการเพิ่มดิน ให้เยอะๆนะผมให้เยอะเลยให้มิดโคนเลยนะ เดี๋ยวรับต้นเอาไว้เพื่อเขาจะได้สร้างใบใหม่สร้างกิ่งออกมาแบบนี้ อันนี้คือการทำให้ชมเราที่ไม่สมบูรณ์ได้โตได้ไว อย่างต้นนี้กิ่งจะออกเหลืองๆนะ ใช้ไม่ได้ ไม่สวย เราใช้วิธีฝังแบบนี้นะ ฝังลึกๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้น้ำทุกวัน แล้วชมเราจะแตกยอดแตกใบออกมาแบบนี้แตกฟอร์มมาเดี๋ยวเราค่อยตัดอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เขาเต็มที่ ตัวนี้ก็เช่นกันเป็นไม้ที่ยกรากขึ้นทำให้ดูแล้วก็ว่าไม้จะเป็นลักษณะกิ่งผอมกิ่งเล็กเป็นกิ่งตะเกียบ ก็ใช้วิธีหลักเดียวกันหลักการเดียวกันนะ ก็ทำให้ชมเรากลับมาฟื้นตัวได้โตได้สวย ตัวนี้เป็นไม้ที่สร้างฟอร์มนะเป็นไม้ที่สร้างฟอร์ม ให้เป็นพุ่ม ตัวนี้ด้วยไม้เหล่านี้ไม่มีหมายถึงว่าไม่ใช่ไม้ที่มีมูลค่าอะไรนะ ผมเอาไม้ที่ธรรมดาธรรมดามาทำให้ดูว่าการสร้างฟอร์มไม้ธรรมดาทำได้หมดนะทำได้หมด ตัวนี้ก็กำลังเข้าฟอร์ม กำลังจะสวย เห็นไหมกำลังสวยเลย ตัวนี้เดี๋ยวดอกกำลังมาแล้วนะแล้วดูรอดูว่าดอกจะ พอใช้ได้ไหมนะครับผม ตัวนี้ต้นหนึ่งเช่นกัน ที่ไม้โครงสร้างเสียเลยใบอะไรไม่มา ทุกอย่างไม่สวย แต่ว่ากิ่งเมนข้างล่างไม่มีกิ่งเมนมันเรียกว่าไม้ชุดนี้ไม่มีกิ่งเมนแล้วก็ มีกิ่งด้านข้างเยอะ เราต้องการให้ไม้สวยเป็นไม้สมบูรณ์เพิ่มดินเข้าไปเยอะๆนะครับผมแล้วก็เติมน้ำทุกวันเลย อันนี้ไม่มีเวลาเติมน้ำมาแค่เราให้น้ำได้ทุกวันจะโตได้ไวอันนี้กิ่งนี้ผมตัดออก ไม่ได้สร้างความนะผมเห็นดอกดูเขาท่าดีเราก็ไปเสียบดูนะเสียบดูให้เล่น ผมเห็นดอกออกมาดกดีตัวนี้ ก็สายพันธุ์มั่วไม้เหล่านี้นะเป็นสายพันธุ์ที่ เป็นไม้ เขาเรียกจะเรียกว่า เป็นไม้กลายพันธุ์นะเป็นไม้กลายพันธุ์ทั้งหมด เป็นไม้กลายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มาแล้วก็เลย ไม่มีมูลค่านะไม่ได้ขาย แต่ว่าผมทำให้เป็นตัวอย่างเอาไว้ให้ดูแล้วก็ ว่าดูดอกนะถือว่าเราชอบแล้วก็จากการ เอาไปขยายพันธุ์ได้นั่นแหละนะ แต่แวะมาเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณมากๆครับผมก็มีอะไรสงสัยก็ทักมาถามได้ โทรถามได้ทักถามได้นะครับผมขอบคุณ มากๆครับผม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ